สวัสดีค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะเรื่องอะไรที่คุณควรรู้ รู้แล้วจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ เรามาเช็คพลังงานภาพรวมกันค่ะ ไพ่ใบแรกเทพสุข ความสุขสมหวังไพ่นางสีดา ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะอ๋อมีความกังวลใจคิดมาก มีความกังวลใจคิดมาก กลัวว่าสิ่งที่คาดหวังไว้ค่ะ มันจะไม่สำเร็จ มันจะไม่เป็นไปอย่างที่คิด ตัวคุณเองแบกรับภาระหนักนะคะ เพื่อให้คนรอบข้างเนี่ย หรือคนในครอบครัวเนี่ยมีความสุข อ่ะเป็นเสาหลักจริง ๆ ด้วยค่ะ เป็นเสาหลักเหนื่อยทำงานหนักเพื่อคนที่เรารัก แบกทุกอย่างเลย แบกทุกอย่างเลย เพื่อให้คนรอบข้างมีความสุข แต่ตัวเองค่อนข้างจะ คิดมากหรือมีความวิตกกังวลเนาะ ไพ่พระรามแผงสอน เป้าหมายชัดเจนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เป้าหมายหรือสิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จไหมนะคะ ห่วงเรื่องลูกเนาะหลายคนห่วงเรื่องลูกค่ะ ให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวมากๆเลย เป้าหมายที่คิดไว้จะสำเร็จไหมนี่ไงห่วงลูกจริง ๆ ด้วย หลายท่านเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะบางคนก็มีผู้ใหญ่ที่บ้านที่เราต้องดูแลค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ เป้าหมาย สิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ สิ่งที่กังวลใจค่ะ จะประสบความสำเร็จไหมจะผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้แต่คุณต้องปรับเปลี่ยนนะ ต้องปรับเปลี่ยนความคิด ปรับทัศนคติ ปรับความคิดเรื่องอะไร ปรับทัศนคติเรื่องอะไร ปรับเปลี่ยนเรื่องอะไร เรื่องความขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือสิ่งที่มันจะขัดกันนะคะ ที่ทำให้คุณอ่ะไม่มีความสุขหรือ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังอะค่ะ มาเช็คกันว่าเรื่องนั้นคืออะไรนะคะ หลักๆ ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ เป็นคนที่รักครอบครัวรักคนรอบข้าง เป็นเสาหลักปรารถนาให้คนรอบข้างเนี่ยค่ะมีความสุขแต่มักจะละเลยสุขภาพของตัวเอง มักจะละเลยความสุขของตัวเอง จน มันผิดทิศผิดทางอะค่ะคำแนะนำจากไพ่ครูคือปรับทัศนคติ ปรับเปลี่ยนความคิดในสิ่งที่มันย้อนแย้งหรือทำให้คุณติดขัดเนาะ ขอคำแนะนำจากครูบาอาจารย์นะคะ ควรจะทำอย่างไรจึงจะมีความสุขและประสบความสำเร็จไพ่พระอินทร์ไพ่พระทักษะ ไพ่พระแม่ธรณี ตัวคุณเองเป็นคนที่จิตใจดีหนักแน่นเข้มแข็ง แก้ปัญหาตลอดแล้วก็เป็นผู้นำ หลังจากนี้ค่ะ ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือ ถ้าอะไรที่มันผิดทางเนาะแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนรอบข้างก็ตามคนที่เรารักนะ อย่าไปช่วยในเรื่องของการแบกรับ ค่าใช้จ่ายหรือเอาความทุกข์ของเขามาเป็นความทุกข์ของเราเอาภาระ ของเขามาเป็นภาระของเราแม้กระทั่งเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะ คนอื่นมีปัญหาคนอื่นทำผิดพลาดไม่มีใครแก้ไขได้อย่างเงี้ยสุดท้ายต้องเป็นเรา สุดท้ายต้องเป็นเราคือไม่ให้แบกทุกอย่างไม่ให้แบกทุกคนเพราะว่าเวลาที่เรามีปัญหาค่ะไม่มีใครแก้ไขให้เราได้ ไม่มีใครช่วยเราได้เป็นเราที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองแต่เวลาที่คนอื่นมีปัญหาค่ะเราช่วยเขาได้หมดชุดนี้ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการช่วยเหลือแล้วก็ ไม่ควรช่วยในเรื่องของการเงินเนาะ งดการให้หยิบยืมเงินทุกชนิดหรือว่าแก้ปัญหา ด้วยการ ทำงานหนักหาเงินแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะมันผิดทางแต่ว่าเน้นแก้ปัญหาโดยการให้ความรู้ให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะส่วนความรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การดูแลลูกดูแลคุณแม่เนาะเรื่องภาระค่าใช้จ่ายต่างๆอะค่ะมันจะผ่านไปได้แต่ อย่าแบกทั้งหมด อย่าแบกทั้งหมดในชุดนี้เนาะไพ่พระแม่ธรณีตัวคุณเองเป็นคนที่ขยันอดทนหนักแน่นเข้มแข็ง ชุดนี้คำถามคือ จะปรับเปลี่ยนทัศนคติอย่างไรเพื่อไม่ให้ตัวเองติดขัดไม่ให้มันขัดแย้งกับความเป็นจริงเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นก็คือการแก้ปัญหาหลักๆคือการไม่แบกทุกอย่างไม่เอาความทุกข์คนอื่นมาเป็นความทุกข์ของเราไม่เอาภาระของเขามาเป็นภาระของเราให้คำแนะนำให้คำปรึกษาให้ความรู้กับคนรอบข้างในการแก้ปัญหาแต่ไม่ไปแก้แทนเขา ไม่ไปเหนื่อยไปหนักแทนเขาแต่สอนเขาว่า จะทำให้เขาดีขึ้นนะคะเก่งขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นต้องแก้ปัญหายังไงอย่างเงี้ยค่ะ เน้นให้ความรู้ค่ะ ถ้าทำแบบนี้แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นไหมมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมเหนื่อยน้อยลงไหมเทพสุขมีความสุขมากขึ้นค่ะ ดีใจด้วยค่ะ มีความสุขมากขึ้นไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาการเป็นที่ปรึกษา การเป็นที่ปรึกษาที่ผ่านมาค่ะมีอะไรแบกแทนเขาหมดหลังจากนี้คือรับฟังความทุกข์ให้เขาระบายหรือตัวเราอะค่ะหาคนที่รู้ใจอาจจะเป็นเพื่อนสนิท พี่สาวน้องสาวคนรอบข้างเนาะคู่รัก แบ่งเบาอะค่ะแบ่งเบา เขาเรียกว่าแบ่งเบาความรู้สึกซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่กัน คอยห่วงใยเป็นกำลังใจอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณทำแบบเนี้ยคนรอบข้างจะรักและก็เข้าใจคุณมากขึ้นแล้วคุณก็จะเหนื่อยน้อยลงด้วย มีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะได้รับกำลังใจที่ดีด้วยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องหนักอีกต่อไปอะค่ะบางสิ่งบางอย่างนะถ้าคุณช่วยเหลือเขาไปแล้วอะค่ะให้คำแนะนำเขาไปแล้วไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะค่ะให้คุณวางเฉย ให้คุณวางเฉย ไม่ทำแบบเดิมๆไม่ทำแบบเดิมๆอย่าคิดมากอย่ากังวลใจหรือว่าแบบเครียดแทนใครมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่แม่นางกวักเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดูดีคุณมีความสุขคุณได้รับกำลังใจที่ดีหรือคุณแบ่งปันความสุขและให้กำลังใจกับคนรอบข้างอะค่ะมันจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาค่ะมันเป็นพลังด้านบวก มันทำให้ตัวคุณเองอะเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็คนที่เขาได้รับกำลังใจจากคุณนะคะคุณทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า เพราะฉะนั้นมันจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาในเรื่องไหนถ้าเป็นการค้าการขายก็โชคลาภการค้าการขายทรัพย์สินเงินทองค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวคุณจะได้ในเรื่องของความรักความเมตตาการได้ข้าวของถูกใจเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือของมีค่าเครื่องประดับอย่างเงี้ยค่ะจากคู่ครองคนรัก ไพ่พระเพลิงอย่ากดดันตัวเองค่ะอย่ากดดันตัวเองอย่าร้อนรุ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะอุปสรรคมันมีบ้างเป็นธรรมดาค่ะเวลาที่เราจะปรับเปลี่ยนวิธีคิดจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆหรือจะเปลี่ยนบุคลิกลักษณะนิสัยความเป็นตัวตนของเราอ่ะ มันไม่ง่ายค่ะสาธกาเข้าใจสาธกามีเพื่อนและรุ่นพี่ที่เขาใจดีเนาะ แค่แนะนำให้เขาแบบว่าใจดีให้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะช่วยแต่พอประมาณอย่างเงี้ยยังทำยากเลยค่ะคนลักษณะนี้มีจริงค่ะแล้วเชื่อว่าหลายท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะอดใจดีไม่ได้อดช่วยไม่ได้อดเป็นห่วงไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะดีขึ้นนะ ในเรื่องของสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะสรุปว่าถ้าปรับทัศนคติเนาะ ปรับเปลี่ยนความคิด สิ่งที่ทำให้มันแบบขัดขวาง ความสำเร็จหรือมันย้อนแย้งอะค่ะกับสิ่งที่ทำแล้วทำให้เราไม่มีความสุขอะก็ให้ปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วสิ่งดีๆอะค่ะมันจะตามมา เรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่พระนารายณ์บรรทมสิงห์เนาะ ไพ่พระอินทร์ไพ่ใบเดิมนะไพ่พระทักษะไพ่ใบเดิมอีกแล้ววางเฉยให้ได้นะในเรื่องของการแบกรับ ในเรื่องของ วางเฉยให้ได้แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะจะสามารถแก้ปัญหาได้การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดค่ะบางครั้งการวางเฉย หรือการไม่ช่วยก็คือการช่วยอ่ะ ในชุดนี้นะแสดงว่าหลายท่านเป็นคนใจดีมากถึงมากที่สุดเลยแล้วก็ ชุดนี้คำแนะนำคือหลังจากนี้ค่ะถ้าคุณช่วยแล้วคุณทำดีเต็มที่แล้วเนาะสำหรับคนรอบข้างนะแล้วเขาไม่ดีขึ้นนะคะให้คุณวางเฉยเพราะว่าลำพังตัวคุณเองแล้วอ่ะไพ่พระอินทร์เป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะเก่งในเรื่องของการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จแต่ที่หนักทุกวันนี้หนักเรื่องคนรอบข้างค่ะ ถ้าเปลี่ยนแล้วบทสรุปชีวิตคุณจะดีขึ้น ใช่ไหมใช่จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ไพ่พระรามกับนางสีดาคุณคู่ควรการปรับทัศนคติไพ่ใบเดิมแล้วคุณจะขึ้นมาสู่ในจุดที่สูงขึ้นอย่างสง่างามจะได้รับความรักและความเข้าใจนะคะจากคู่ครองคนรักและประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องการบริหารจัดการในเรื่องของการงานความรักก็จะดีขึ้นค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะการเงินการงานและความรักดีๆนะคะที่จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วสาธกาก็จะพิมพ์เข้าไปตอบให้นะคะค่ะวันนี้สวัสดีค่ะสาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ